สวัสดีจ้าพี่ป้านาทุกคนทุกคน เอฟ ซี น่ารักนะลูก
สวัสดีค่ะ
อันขอกล่องนี้น้ำเนี่ยจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อมา
วันนี้คุณย่ามาเที่ยวบ้านน้องละน้อย โอ้ยเพิ่นมีตำมะละกอ นมจีนย่างไก่
นางนางชิดไป
โอ้มีสะ
ถึงถึง
จังหน่อยเลย
ได้อยู่จ้าบ่
ตอ
เออ
เป็นหยังจ้า
มา
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง
นี่
กินข้าว
จ้า
สู้กินลูก
อืม
สองกล่องเลยเด้อจ้า
มาแซ่บๆ
<laughs>
สวัสดีพี่แม่พี่น้องเนาะ
มาซุ่มกัน
มากินซุ่มกันลูก
เอาเลยจ้า
กำลังตำหงพอดีเห็นแม่มาอ้าวพอดีมาเลยมาเลยแบบกินข้าวพร้อมกัน
แม่น ประจวบเหมาะจ้าพี่น้อง
อืม
แสดงบุญปากมี
อืม
มาโหลดแสบๆน้ำกันจ้ะ
เอาทำไปได้มัน
ถึงบ่ถึงบ่เอาเอาเขามาก็ได้
ยื้อเอาเด้อเฮ้ย
ยื้อยื้อบ่เป็นยัง
ถึงบ่
ยื้อเอายื้อเอาพี่น้องก็ยื้อมาน้ำกัน
ล่วงเขามาเลยเด้อจ้ะ
<laughs> ลวกมาเลยลวกทั้งสองจ้องเลยเด้อ
จกมือเขามาจ้ะพี่น้องจ้ะ
เอาเลยได้เฮ้ย
สีมือของล่าน้อยตำมะละกอ
นี่ขาไก่ ฮะ
เข้มบ่
บกเข้มแคบ
เอออยู่หนากล่องเลยดิ
ย่อง ย่องเลยเด้อกับบ่ย่องผมไม่ทำให้กินได้
อืม
เอาไม่เฮ้ย ขาหยก
อืมผักไม่ก็สดๆหน่อย
เอาเลยจ้ะ
ปลาตลาดปลาแซมมันเลยเด้ มันนั่นพักอย่างนั้นพักเกษตรน้ำนะเฮ้ยมันงาม
อืม
ชื่อยี่สิบหายมาตั้งสามกำ
ขอถอยหน่อยก่อน
เอออืม ตักไปเรื่อยๆนางมันต้องไปยักให้มันหมด
แมน
แม่อีมันต้องไปกินข้าวแรง
อันนี้ก็ถือว่าเขาแรงแล้วเนาะ
อืม
อืม
สามสามโมงกว่าแล้วเด้พี่น้อง
นั่น
แต่กว่าสิได้เห็นคลิปกับพุ่นละคือจะคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้องลาแล้วอู้เจ็บหัวแห้ง กว่าสิได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง
เที่ยงคืนนะ
สี่ทุ่ม
<laughs> ไอเมนค่ะ
เพื่อเพื่อฝนตกก็ห้องบริเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย ห้องน้องหลามพระเจ้าฮะคักบ่ อันนี้ก็บ่ประกอบ
แมน อืม อันนี้บ่แม่นไก่ย่างเด้อพี่น้อง ไก่เผา ดำคีรีอยู่
กินแล้วแม่เฮ้ย มันต้องเกรงใจแล้วกินด้วยไหน
เอาเลยเด้อจ้ะ
หาถูกกันกิน
กินหลายคนจังสี่แหละมันจังแซ่บเนาะ
แม่
ซุมื้อก็มีแต่หนูกับแม่ พ่อเพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใด เพิ่นกินเผ็ดแล้ว
เพิ่นก็อยากมาอยู่น้ำอยู่
อันนั้น
ง่าเพิ่นก็อย่างไรนี่คือมาคอยอยู่เฮือม มื้อนี้ทำเมื่อยเบรก
มื้อนี้เพิ่นอยู่เฮือนก็เลยมาลิ้น
อืม
ปกติมาอยู่เฮือนทำงานทุกวัน
<laughs> คนสวน
<laughs>
ไปซุมื้อ
อืม
ลงเลยก็ตัดหญ้าเด้อว่าจ้ะ
<laughs> โรงเรียนนั่นก็อยู่สวนกล้วยเรียกก็สวนทุเรียน
อืม
กินได้เฮ้ย กินมันมืดได้ตำมือโตสู่มือโตกินได้น่ะ ตำสู่พี่น้องพร้อม
เออมื้อนี้เฮาตำเบิดมื้อเนาะ
อืม
มื้อแลงจักสิมีตำอีกหรือบ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สองตำแล้วเด้
อืม
มื้อเช้านี้ตำร่วมมิตรอันนี้ตำบักหุ่งเนาะจ้ะ
สตอฟันเข้าโอ้อร่อยลูกลูกหลาน
เอาเลยจ้ะคุณย่า
อืม
ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อทั้งสองช่องมาจุนแหน
ให้มันเราก็ลูกหลานอยากทำหืมให้กินไก่
เผาเอามันย่าง
ไก่เผาพี่น้อง อืมมื้อนี้สามสาว
อืม จามสาวจามกระตาย มันมีแดดเนาะ มืดคักมาสั้น
อืมเดี๋ยวจะให้ตีนไก่ให้ลูกหลานดูสิ
เอาโลดเอาโลด
เป็นตาแซ่บ
ซีดมันก็ไม่เดี๋ยวว่าแตะตีน
บ่มักกินมัก
เป็นยังมาเห็นกระดูก
อืม
มันมั่นดีเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวลูกหลานเห็นหืมคือเป็นตาแซ่บ
<laughs>
มันออกครึมๆฝนตัวล่ะก็เลยบ่ค่อยแจ้งเนาะจ้ะ
อืม กับบ่มีเมฆพ้นแต่ว่าหามแบบครึมๆน่ะ
ก่อนเมฆมันบันดวงอาทิตย์
อืม ของท่านนี่กำลังพอดีได้ใช่ไหมเนาะ
อืม
ว้าย
สี่โมงครึ่งห้าโมงกำลังดีเลย
แจ้งใจวายจ้ะ
อืม
อ้าว เจ้าที่เพิ่นอยากกิน
อืม
กินน้ำ <laughs> สองเทื่อก็ลด
สงสัยหมักแห้ง
เออ
เจ้าบ่หายผลนำ อืม
ถ้าต่อก็เม็ดบาดไง
อืม ถ้าไปซื้อสองสองผักสามผักยี่สิบนะ
แม่น ถามมันไหนมาปะ
แมนจ้ะ เพิ่นให้มา สองหรือสามกรัมนี่แหละ
อืม
กำบากไงหนึ่งเม็ดก็ไง
จะโตใต้เม็ดใหญ่อยู่แล้ว กินมันดีอ่ะ
เนี่ย
อืม แห่นก็เลยพี่น้อง
แถมได้บ่ล่ะ
แห่นเกือบบุขาด ส่วนไปใส่ได้หมอ อืมตัวอย่าไปอายเด้อกับปุ่นนี่เอา นี่ มาให้สู้ให้กินมันแม่นสิอายกินให้หมดได้บ่หมดอย่าพึ่งออกได้
บ่อายเด้อบ่อายเด้อ
เนอกพี่น้องเนอกกินให้หมดได้มาสู่กันกินแล้ว
ว้าย แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยร้อน
ทางหอนทางเวล <laughs> น้องหลากระถึงใส่ถึงใส่ได้บอกเพชรก็ได้
อืม
ย่านแต่มันบ่เผ็ดเนาะเพราะว่าใส่พริกขี้หนูมันหน่วยหน่อย
พริกในต้นซ้ำ
มันคือ คือจังใดเนี่ยล่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้ว
ต้นปิดมะละกอให้แม่พี่น้องเอ้ย
ไม่ยากเช้าโต
กินเลยเดี๋ยวหนูสิเฮ็ด ไว้ให้ อันใด
แซ่บผักอะไรพี่น้องยำห้อนลิ้น
เออเธอ
ผักเออสัมพยาชุก โคตรเธอกินชิ้นบ่ อืมที่จะมายำแห้งพี่น้องยำคอย
พอกินแล้วเนาะ
พอแล้วลูกเออให้กิน กินข้าวก่อน
โอ้ยกินเดี๋ยวหนูก็กินอีก
เอาไม่ยาก เลิกเธอฮะกินให้อิ่มน้ำมันก็ตักไปเนี่ย ตักแต่ไหนมันจะแซ่บบ่ น้ำมันอยู่พี่น้ำนัวมัน อืม อืม อืม
เอ้ยเสียงยำก็ได้ควบควบควบ
<laughs> อายดิ
อยากไปตุนยำเว้ยเนาะ
ยำกระดูกอ่อน
ย่ำอะไรย่ำอะไรไก่
<laughs> อาย
คลิปนี้สิเฮ็ด สิเฮ็ดแบบเสียง เอ เอส เอส อาร์ เตะ
โดยไม่ต้องห่วงว่าท่าน ขออนุญาตได้พี่น้องเลย ยำกระโบแห้งดอกแต่มันดัง
เป็นกระดูกอ่อนเนาะ
<laughs>
อ่าฉันมาสึกดีแท้มือ
อืมแซ่บมาเฮ้ย
อืม
แต่ที่จะบ่มีแสงปานใด
อืม แสงออกเหมาะ จะสว่างนะ
มาบาดนี้น้องหลาสิลงมือกินน้ำเลยดิ เนี่ย
ถ้าไม่อยากข้าวกินเลิกกับปุ้นถ้าจะกินข้าวกับกินด้วยนะไก่
มากินตำมะละกอสีมือลูกสาวลาน้อย
อืม
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แซ่บ
ก็อยู่บริไกลได้ใกล้เนาะใกล้ๆกันเขาวิ่งรถมาแป๊ดเดียวไปถึงนาที
มาก็กลัวไม่อยู่ไง
อืม แต่เป็นเนี้ยเป็นเนี้ย
วันนี้ก็ดุซุ่มๆมาพี่น้อง ซุ่มมาก็เจอพอดี
มาเซอร์ไพรส์ แล้วอยู่แล้วเปิดผ้าดำขึ้น คันว่าแล้วบ่อยู่คือบ่เปิดผ้าดำลง
เข้ามาข้างในตอนแรกว่าอยู่ปะเนาะ หลุดมา อยู่
ดูเห็นพยางขึ้นเฮ้อขึ้น นั่นแหละเอามีดไปทางป่าตรงหัวโม่มันมองมาเห็นรถ
แนมเห็นแต่ไกลว่าแต่
อืม รถอยู่ถนนใหญ่แล้วนะ
อืม
ขนาดว่าเขาอยู่นั่นยังไม่ได้ยิน
ได้ยินฮอดพี่จ้ะ
อืม เสียงรถดัง
อยู่นี่มันเงียบ เงียบเดียวขึ้นอยู่บ้านมันนั่นเสียงนองลำลม
แม่น
วนวันวนวันวนวันกิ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 นข้าวกับเสียงอัน
อืมยังนั่นเนาะ
ปั๊มลมเข้าอยู่บ้านมันก็เสียงเข้า
แม่น ออดแอดออดแอด กินเลย ตักกินได้กับปุ่นนะกินให้อิ่มได้
ปาโท
การบัวเพชรผักบัวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ต้องให้เพชรจังหน่อย
แนวมันจะล่ะ
อืม ต้องเอามืองมเด้อพี่น้องเด้อ ลุยได้มือเฮ้ย กินเลยนะ ไม่ต้องว่าตอนเกรงใจไม่เอานะ ยกช่องเป็นของเรา
แซ่บก็แซ่บเต็มเพชรคักเลย กกหูจนสิออกแดงเลยแล้ว
อืม พริก พริกกับพริกในต้นถ้ามันต้องห่วงแล้ว
สะใจจริงๆ
อืม ไม่พริกเจ้าบ่เอาน้ำมันใส่มันไม่นัวเลยมันจะล้นเข้ากันซะนี่ อืม อ่า
สลาวซาวให้มันเข้ากัน
อืม
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมากัน แวะมาจกข้าวปุ้นซาวน้ำนองหลาเด้อ จากบาทสองบาทก็มีแห้งอยู่เด้
มัวแต่กินลืมสุดรวมกันลืม
จวด
ซูนพี่ซูนน้องบ่
อืม มาแต่กินงบงบ กินลื่นลายค่ำไปได้พี่น้องเอ้ย
ข้าเจ้าจะสีหนีปะแล้วตัว
ทุกคน อืม ทุกคนอยู่ใกล้อยู่ไกลคุณพี่ คุณพี่ผู้หญิงผู้ชายเด้อจ้า นอกประเทศในประเทศจ้า มากินข้าวน้ำนองน้ำหนุ่งเด้อ
แต่มันเงียบสงบค่ะ
เงียบดีเนาะ
บรรยากาศ เหมาะกับการถือศีลขนาด
ลูกลูกทุ่งลูกกรุงเลยลูกทุ่งนี่
เงียบสงบคักพี่น้อง
บรรยากาศเงียบเนี่ยต้องมาดูสิ
แต่อยู่ผู้เดียวบ่ได้เด้เป็นตาย้านพันวะ
เข้าพรรษาไง มันก็ต้องแบบนี้แหละ กินเราได้เนื้อนะ
ป้าดโถ
ขั้นหัวเด้อพี่น้องขอโทษเด้อสงสัยเหาเข้าหัวละมั้ง
เอา เจ้าไปหาเล่นน้ำเด็กน้อยอยู่ไสเดี๋ยวนี้โอ้ย
โอ้จักคือชี้กันขั้นว่าขอโทษขออภัย คิดว่าน่ะนะยันเหาเข้าหัว ว่าบ่ได้เด้ไปหลายคนเนาะ ขับไปเอาเงี้ยแต่ยังหน่อยแม่เดี๋ยวนี้ได้เฮ้ย
อืมหมายก่อน
อืม นั่งแล้วก็หัวจุ่มเข้ากันกับหมูยุบเข้าหัวเฮา
อืม
จังแม่นแซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บๆลูกหลานแซ่บๆอ่ะ อืม
กินให้อิ่มเด้อ เพื่อน
เอ็ม
พี่น้องทั้งหลาย กินข้าวน้ำแม่ตูนให้อิ่มๆเด้อ แล้วว่ามาบ้านแม่ตูนโอ้กินข้าวกับอิ่มว่ะ <laughs> เอาน้ำกินบ่ เดี๋ยวถ้ากินเถื่อเนาะ
ทีเดียว
อืม
ยาวไปยาวไปเดี๋ยวบ่มีพักเบรก
อืม สมว่าผักกินมื้อนี้ <laughs>
อืม
แม่ตูนบ่มีเวลากินสมว่าผักกินอะไรมื้อนี้ฮะ
ทุกวันทำงาน
อืม หากระโปงเฮ้ย พักเฮาเห็นมั้ย
มันก็ขึ้น
อืมหากระขึ้น
แม่นพุ่นน่ะ
งาม
อืม
แตก
ออก
เดี๋ยวมันขึ้นร้ายก็มาเอาไปกิน
มันก็รอแค่แดง
เขาบอกกั้นข้อไปกล้วยเขาไปนอน สวนกะ
เดี๋ยวสิบ่ได้กินเท่านั้นล่ะ
อืม กล้วยกับกล้วยมาจากนอน
แซ่บอีหลีพี่น้องจ้า
เอาไป
แต่เดี๋ยวน้องหลาสิกินหลังไม่ต่อแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวสิยาวเนาะจ้ะคลิปมันสิยาวหลายเนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้กัน สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ล่ะเดี๋ยวให้แม่ทั้งสองเพิ่นกินหลังไม่ต่อเนาะจ้า
จ้า
รู้เรื่องไม่ต่อกินหลายอายพี่น้อง <laughs> สัตว์เอาสัตว์เอา
สองยายเขาเห็ดเลิศ
แม่นจ้ะพี่น้อง
อืม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
ทุกคนทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่น่ารัก บ๊ายบายลูก ดูหลังไม้ต่อเรา